แล้ววิธีวิธีการใช้พจนานุกรม นักเรียนจะไปค้นคว้าหาในหนังสือได้อย่างไร นักเรียนมาดูนะคะ หนึ่ง หาคำตามลำดับพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูก นะคะ ต่อด้วย สอง จัดเรียงลำดับตามรูปสระ นะคะ สาม ต่อด้วยคำที่ขึ้นต้นต้นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวเดียวกัน ให้เรียงลำดับตามพยัญชนะตัวถัดไป สี่ คำที่ไม่มีรูปสระจะมาก่อนคำที่มีรูปสระ นะคะ ห้า คำที่มีรูปไม้ไต่คู้ จะอยู่ก่อนคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของพจนานุกรมนะคะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ใช้ตรวจสอบการเขียน การสะกดคำให้ถูกต้องตามมาตรฐานภาษา สอง ใช้ตรวจสอบการอ่านคำให้ถูกต้องนะคะ สาม ใช้ค้นหาความหมายของคำศัพท์ สี่ ทำให้ทราบถึงที่มาของคำ และห้า ทำให้ทราบ ชนิดของคำนะคะ ครูฝากให้กลับไปทบทบทวนเรื่องของการใช้พจนานุกรมนะคะ ในหนังสือเรียนภาษาไทย สำหรับคลิปนี้คุณครูไม่มีแบบฝึกหัดให้นะคะ เดี๋ยวค่อยพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ